ยืนตัวตรงยืนตัวตรงก่อนค่ะ หมุนไหล่ สมาธิถี่ หายใจเข้า ยกแขนขึ้น ขึ้นเหนือศีรษะประกบมือไว้มัดกันไว้ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นตรงๆ หายใจออกลดเอาข้อศอกมาแปะกันนามัสเต หายใจเข้าข้อศอกชิดกัน ยกขึ้นไปยืดหลังสูงๆ ยืดแขนสูงๆ หายใจเข้า หายใจออก วาดแขนพับตัวลงมา มือมาจับอยู่ที่ส้นเท้า เหยียดหลังตรง เหยียดแขนตรง หายใจเข้า หายใจออก พับลำตัวเอาหน้าอกแตะหน้าขา เอาหน้าผากแตะหน้าแข้ง ปาดาหัสสาสนะ ยกเข่านิดนึง มือแปะไว้ที่เสื่อ หายใจเข้าเหยียดเท้าขวาไปด้านหลังตรงๆ หายใจเข้านะ หายใจออก หัวเข่าวางที่พื้น เท้าหลังแปะราบที่เสื่อ เหยียดลำตัวขึ้นมือเป็นรูปถ้วย กดสะโพกลงข้างล่าง แหงนหน้าขึ้น หายใจออก ยก เท้าลอยขึ้นใช่แล้ว แล้วก็เท้าหน้าไปคู่กับเท้าหลัง downward facing dog อยู่ตรงนี้3ลมหายใจ จิกปลายเท้าทั้งสองลอยขึ้น หายใจเข้า หายใจออก เข่าอกคาง กูรูนมัสการ หรือกูรูอาสนะ หายใจออกลดสะโพกลงราบกับเสื่อ เท้าแนบกับเสื่อ หายใจเข้าหมุนไหล่ยกอก ท่างู หายใจออก หน้าผากแปะที่เสื่อ จิกปลายเท้าขึ้นมาแล้วก็ยกลำตัวขึ้นหายใจเข้า downward facing dog อยู่ตรงนี้3ลมหายใจ จิกปลายเท้า ยกเท้าขวามาไว้ด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออก ยังอยู่เหมือนเดิม เท้ายังเหยียด ขายังเหยียดอยู่ active ต้นขาซ้าย active ไว้เยอะๆ หายใจเข้า หายใจออกวางเข่าลงที่พื้นแนบหลังเท้าที่เสื่อมือจิกกันเป็นรูปถ้วยกดสะโพกลง หายใจเข้า จิกปลายเท้าขึ้นมา กลับขึ้นมาท่าอัชวาสัญชาลาสนะเหมือนเดิม active ต้นขาก่อน หายใจเข้า ยกเท้าซ้ายมาคู่เท้าขวา มือจับที่ส้นเท้า หายใจเข้า หายใจออก ลำตัวแนบหน้าขาหน้าผากแปะหน้าแข้ง พาดาหัสตาสนะ หายใจเข้า ยกมือเอามาแปะมัดกัน แล้วหายใจเข้ายกขึ้น แอ่นตัวไปข้างหลัง หายใจเข้านะ หายใจออกกลับมา ยืดลำตัวสูงๆ เอาข้อศอกมาปิดติดกัน แล้วก็ลงมาหายใจออกนามาสเต หายใจเข้ายกมือขึ้นสูงๆ ยืดลำตัวสูงๆ หายใจออกกางมือออกด้านข้าง กางมือออกด้านข้าง กลับมาสู่ท่าสมาธิถี่ แนบสะโพก หมุนไหล่ วาง ตั้งตรงเหมือนทหารอยู่หน้าพระราชวัง เสร็จแล้ว
โอ้ยเหงื่อแตกซะเลย
ถ้ามันตาม step นี่มัน step เร็วนะ